ภาคอ่ะพี่ภาคมามันพูดพี่ภาคคนภาษาคน
และขอขอบคุณดรพิพัฒน์และพี่จอยและพี่หนุ่มและพี่ถานู่นนี่นั่นแล้วขอขอบคุณพี่กบอ่ะขอขอบคุณพี่แซมมี่ด้วยขอขอบคุณสายหื่นสายแท้สายเผือกขอขอบคุณสนามหลวงสหายเด้ ขอขอบคุณทุกคนเลยขอขอบคุณพี่ผักบุ้งขอขอบคุณร้าน Intaste ค่ะ
อ่ะกูกลับบ้านแล้ว
ไปไหน ไปไหนอ่ะ
โหยาวซะขนาดนี้เป็ดไม่ไหวหรอพี่ เอาซะยาวจ้ะ
ขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมในงาน ขอบคุณครับ
เฮ้ยเป็ดหัวแดงแล้วเป็ดหัวแดง
เป็ดหัวเราะ เป็ดหัวเราะ อะไร พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่ต้องพูดแล้ว
โอเค
มึงอ่ะไม่ต้องพูดแล้ว
เดี๋ยวให้สนุกสนานกันต่อดีกว่า
เออ
นะครับผมเดี๋ยวขอบคุณพี่แกมด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แกมครับเสียงปรบมือดังๆให้พี่แกมหน่อยครับ
ผม เอาไว้เท่านี้ละกันวันนี้เนาะ
จ้าผม
นะครับผมเดี๋ยวคำวาจานั้นสุภาพกราบขอประทานอภัยที่ทำขึ้นมาทุกอย่างเพื่อพวกท่านมีความสุข
ใช่ ใช่